เชื่อเหลือเกินครับว่าชื่อปัตตานีได้สร้างจินตนาการและสร้างภาพในหัวของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้รับข้อมูลจากไหน และคุณจดจำภาพของปัตตานีณช่วงปีใด ถ้าเอ่ยชื่อว่ามาปัตตานี
ปัตตานีกลัว ใช่ไหม
ใช่
คนนอกที่ว่าเขากลัวเพราะเขาไม่เคยมาสัมผัส
อ่า
ครับ
ถ้าเขามาสัมผัสรู้จริงๆแล้ว
ปัตตานีน่าอยู่
คนที่ไม่เคยมาสัมผัสก็คิดไปเอง
คิดไปคิดมากจนแบบเลยเถิดไปอะไรก็ไม่รู้
สำหรับคนที่เคยเห็นสถานที่ท่องเที่ยวมาเยอะๆ คุณอาจจะไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยนะครับ แต่สำหรับคนปัตตานีแล้วที่นี่คือสถานที่เติมเต็มความสุข
คือคนคนข้างนอกใช้ชีวิตยังไง คนที่นี่ก็ใช้ชีวิต เหมือนกันทุกอย่างเลยกินข้าวสามมื้อ แค่มีเรื่องของการแบบใช้ชีวิตเกี่ยวกับศาสนามากขึ้นก็แค่นั้นเอง
เวลามีอะไรสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านเมือง ก็จะโยนมาที่นี่เฮ้ยเจ้าหน้าที่ไม่ดี ก็ส่งมาที่นี่เด็กตีกันนักเรียนเทคนิคนู่นนี่ตีกันส่งมาที่นี่มาจัดการคนที่นี่ คือทุกอย่างมันถูกผลักแม้กระทั่งสึนามิมาเนี่ยทำไมสึนามิไม่มาที่ปัตตานีจะได้หายไปจากโลกนี้โห แล้วสังคมมันก็เอออไปด้วย มันก็ยิ่งตอกย้ำฮะแทนที่เราจะคุยในมิติที่มันสร้างสรรค์กันอะไรต่างๆแล้วเราค่อยมาทำความรู้จักกันอันนั้นมันจะเป็น สร้างบรรยากาศบทสนทนาที่มัน มีมิตรไมตรีกันนะฮะ
อัสสลามุอะลัยกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองปัตตานี
เพราะที่นี่คือปัตตานีในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมืองที่คนพร้อมต้อนรับอย่างกระตือรือร้น เมืองที่อยากให้คนนอกพื้นที่ทำความรู้จัก ทำความเข้าใจในความเป็นปัตตานียุคปัจจุบัน ยังไม่ต้องมาเที่ยวก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่พร้อม แต่ขอแค่เปิดใจรับฟังข้อมูลที่หลากหลาย และข้อมูลที่เป็นปัจจุบันเกี่ยวกับจังหวัดชายแดนใต้ก็พอแล้วครับ